สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำเตาดินเตาถ่านครับ เตาถ่านเผาถ่านครับ ไว้ใช้เองครับ ทำที่เตาเก่าก็มันพังไปแล้วครับทำใหม่ ทำหลังคาก่อนครับแต่ก่อนผมไม่ได้ทำหลังคา มันพังหมดครับ ใช้อิฐ ก่อด้วยซีเมนต์นะครับ แต่ก่อนผมไม่ได้ทำอย่างนี้ครับผมเอาดินธรรมดาแต่วันรอบนี้จะเอา อิฐมอนครับ ก่อด้วยซีเมนต์ครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับทำครั้งแรกครับ ไม่รู้จะดีหรือเปล่าหรือมันจะพังอีก ตัดไม้แล้วครับ ไม้ก็ประมาณนี้นะครับ80 เซน70 เซนบ้าง90 เซนบ้าง ไม้กับไม้ที่นานะครับ ต้นนี้ครับ ตัดแล้วมันไม่ล้มครับเอารถไถมาดึงเอา ยุงก็เยอะในป่า เตาแบบนี้ผมก็ไม่เคยทำครับมีใครเคยทำบ้างครับเนี่ยใช้ อิฐมอนอิฐแดงอย่างนี้ครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า หรือมันจะระเบิดก็ไม่รู้ฮะ เพิ่งทำเป็นครั้งแรก แต่ก่อนก็ใช้ดินธรรมดานะครับกบ รอบนี้เปลี่ยน ใช้ปูนซีเมนต์ดู ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ไม้ก็ไม้จะคามครับแถวบ้านผมเรียกไม้จะคาม ก็ใหญ่เหมือนกันครับ ก็เอาเดี๋ยวนี้ตัดไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ มาทำเป็นโครงที่จะเอาดิน รับน้ำหนักดินนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ work อยู่นะ